ขณะที่ผู้บัญชาการทหารบกนะคะได้ร่วมรำลึกวีรกรรมผู้เสียสละเขาค้อโดยปลูกฝังคนรุ่นใหม่ให้มีพลังสำนึกบุญคุณนะคะฝากนักการเมืองได้รับเลือกจากประชาชนก็ต้องรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนรอบด้านด้วยเพื่อประโยชน์ของประชาชนและส่วนรวมค่ะส่วนคำถามที่ว่าจะเปิดค่ายทหารให้นักการเมืองเข้ามาหาเสียงหรือไม่ท่านบอกว่าต้องดูความพร้อมของกองทัพค่ะดูเรื่องของการจัดพิธีรำลึกวีรกรรมผู้เสียสละเขาค้อกันก่อนนะคะที่อนุสรณ์ผู้เสียสละเขาค้อฐานปฏิบัติการกรุงเทพอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกได้บอกภายหลังเป็นประธานในงานวันรำลึกวีรกรรมผู้เสียสละเขาค้อว่ากองทัพบกให้ความสำคัญมาโดยตลอดและเป็นสิ่งที่คนทั้งประเทศรวมทั้งเด็กรุ่นหลังควรต้องเรียนรู้ไว้เน้นย้ำว่าให้สำนึกในบุญคุณของบุคคลในอดีตเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นทหารพลเรือนตำรวจหรือประชาชนทั่วไปที่ได้รับบทเรียนจากความขัดแย้งในอดีตซึ่งในพื้นที่นี้ได้สูญเสียทุกฝ่ายเป็นจำนวนมากแต่ทุกอย่างจบลงด้วยดีเกิดความปรองดองและความร่วมมือกันนำไปสู่การพัฒนาประเทศและส่งมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเพราะบรรพบุรุษที่ได้สละชีวิตและเลือดเนื้อทำให้เรามีวันนี้ได้
ก็คืออยากให้มาเห็น นะบรรพชนของเรานะวีรบุรุษของเราเนี่ยไม่ว่าทหารตำรวจพลเรือนอาสาสมัครนะพระราษฎรหรือทหารพรานในอดีตนะ เราก็จะเห็นแล้วว่าหลายท่านเนี่ย เสียอวัยวะ สำคัญไปนะแต่ท่านก็ยังมีจิตใจที่รักชาติ ไม่เคยเสียใจกับสิ่งที่ท่านทำไป นะที่ท่านทำอุทิศตนเพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชนส่วนรวมนะ เราเนี่ยเป็นคนที่ ได้รับผลประโยชน์ดังนั้นณเวลานี้เราควรจะช่วยกันคิดช่วยกันทำให้ประเทศชาติของเราเนี่ย ทำไงให้เกิดความสามัคคีปองดอง มีความคิดที่ทำอะไรเพื่อประโยชน์ส่วนรวมเพื่อประเทศชาตินะก็ฝากไว้ด้วย
ทางนี้นะครับก็ได้มีการฝากข้อคิดนักการเมืองนะครับว่าประเทศไทยเป็นของทุกคนถือเป็นประชาธิปไตยกันทั้งหมดเพียงแต่ต้องเคารพสิทธิซึ่งกันและกันรวมถึงความคิดเห็นและหากเห็นแก่ส่วนรวมและประเทศชาติก็ควรที่จะนำความคิดเห็นที่ดีมาร่วมกันใช้ให้เกิดประโยชน์ใครได้รับสิทธิ์จากประชาชนเมื่อถึงจุดหนึ่งก็ควรจะฟังความคิดเห็นหลายๆด้านเพื่อประโยชน์ของประชาชนและส่วนรวมนั่นคือประชาธิปไตยที่ดีที่สุดครับ
ผู้บัญชาการทหารบกนะคะยังบอกด้วยว่าถือเป็นสิทธิของประชาชนที่จะรับฟังข้อมูลด้วยวิจารณญาณเหตุผลดีหรือไม่ดีอะไรถูกต้องหรือไม่ถูกต้องทั้งหมดก็อยากให้พิจารณาด้วยความรอบคอบด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนค่ะส่วนการเปิดหน่วยให้นักการเมืองเข้าไปหาเสียงนั้นผู้บัญชาการทหารบกบอกว่าต้องดูว่ากองทัพมีความพร้อมแค่ไหนและมีปัจจัยที่จะสนับสนุนได้หรือไม่เนื่องจากหน่วยทหารมีหลายรูปแบบ โดยแล้วแต่กฎหมายเมื่อทางคณะกรรมการการเลือกตั้งร้องขอมาก็จะต้องพิจารณาว่าสามารถทำได้หรือไม่ได้